กราบสวัสดีท่านพี่น้องแล้วก็ทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็อาจจะมาแกล้งอีกแล้วนะครับ ก็จะมาแกล้งแต่งตัวใส่ชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็ใส่ชุดแบบดึงๆนะครับ โอ้ยโห ยังไงวะดึงๆวะ โอเคใส่ชุดนี้ดีกว่านะครับโอเคจะได้ดึงดูด ผู้หญิงผู้ชายให้ มาเข้ามานะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูในโหมดฟรีสไตล์กันเลยนะครับโอเคไป โอเคก็ใส่ชุด ประมาณนี้เลยครับ ว้าวเดี๋ยว เราไปอยู่ในฟรีสไตล์กันเลยครับโอเค เข้าสู่การแกล้งกันนะครับโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันดับแรก เดี๋ยวผมขอยืนนิ่งๆก่อนนะ ให้ผู้ชายเข้ามาที่ผมนะ ไม่ว่าจะมาหรือเปล่าเฮ้ยมาด้วย มาด้วยมาด้วย เดี๋ยวผมจะทำการเข้าสู่การแกล้งกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมโอ้ยเฮ้ยมาจริงวะ มาจิ เดี๋ยวผมทำการแกล้งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า โอเค เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า สวัสดีค่ะ <laughs> ดูว่าเขาจะตอบยังไงโอ้ตอบแล้วตามมาครับผมเอ้าตามไปไหนวะ เอ้า ตามทำไมอ่ะ เอาเขาพาผมไปไหนวะ โอ้ยเอาไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมตามไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพิมพ์ว่า จะทำอะไรหรอ จะทำอะไรหรอ <laughs> ทู มานั่งสิเอ้า นั่งทำไมอ่ะ เดี๋ยวผม จะพิมพ์ว่าเธอ ปลามาอ้าว ยังไงวะ เดี๋ยวผมจะนอนนะครับยั่วเขานะครับ โอเคมันนอนไม่ได้ เอ้าเขาไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวผมจะตามนะครับ นี่แหละ เอ้ามันอยู่ตรงนั้นครับ เธอชื่ออะไรหรอ แหละ แบบนี้แหละครับ ไปซื้อไป โอ้โหมันหนีไปไหนวะ เออ เอาเขามารับผมด้วยโอ้ เดี๋ยวผมขอขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำเขาว่าไปไหนอ่ะ ไปไหนเนี่ย ที่ ไปไหนอ่ะที่รัก เขาพาผมไปไหนวะโอ้ยอย่าบอกนะครับว่าจะพาผมไปทำอะไรวะ ขอลงก่อนนะ ลงก่อนลงก่อน โอ้โหใส่ชุดโคตรเท่เลย ผ้าปิดตาด้วยเอายังเห็นตาอยู่เลย เห็นตาเปล่าทุกคน <laughs> เออ ว้าว มันหายไปไหนวะ ทุกคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เจอ โอเคนะครับ คุณมาแล้วครับ โอเคผมกด เพิ่มเพื่อนไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ต่อนะครับพิมพ์ว่าโอ้ผู้ชายมาเยอะด้วยโอ้โห มาทีรักจ๋าโอ้ มากันหมดเลยทุกคน เอาเล่นว่าวเล่น อะไรหรอ อะไรหรอ เอามันบอกว่าอะไรวะ อ้าวอะไรวะ อะไรหรอ อะไรหรอ จะไปตามนะครับไปตามกันเลย ทำไมไม่มีคนมาอยู่กับเราวะโอ้ ไม่มีเลย สำหรับการแกล้งคนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมอาจต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนจบคลิปมีกิจกรรมแจกบัตรเติมเกม เพียงทำตามกติกาที่กำหนดไว้ แล้วก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ